27 สิงหาคม
2564
เยียวยาต่อเนื่องมาแล้วกลุ่ม 2 กันยายนนี้ รับคนละ 5,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องก็มาพบกันในวันที่ 27 สิงหาคม 2564 ค่ะ และก็เช่นเคย ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวดีพ่อแม่พี่น้องสำหรับการเยียวยาล่าสุดจากทางรัฐบาล ข่าวสารความคืบหน้าเยียวยากลุ่ม 2 ก็มาแล้วนะคะ กันยายนนี้ได้รับเงินพร้อมกันคนละ 5,000 บาท เตรียมเฮนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันด้วยนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือน ข่าวสารความคืบหน้า กับการเยียวยาต่างๆ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่มีการโอนเงินกันแล้วสำหรับเงินเยียวยาล่าสุดจากทางรัฐบาลนะคะ ที่ให้คนละ 5,000 บาท ซึ่งในส่วนของกลุ่มแรกนั้นก็คือ จะมีการโอนให้ในวันที่ 24 สิงหาคม 2564 ถึงวันที่ 26 สิงหาคม 2564 ซึ่งล่าสุดข่าวความคืบหน้าสำหรับกลุ่ม 2 ก็มาแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับผู้ประกันตนที่ลงทะเบียนรับเงินตามมาตรา 40 19 จังหวัดหลัก ที่สมัครพร้อมชำระเงินสมทบในวันที่ 24 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมา จะสามารถเข้าตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม 2564 นี้เป็นต้นไปค่ะ ที่เว็บไซต์ของทางประกันสังคมนะคะ www.sso.go.th ซึ่งในส่วนของ 19 จังหวัดหลังก็ได้แก่ จังหวัดชลบุรี อยุธยา ฉะเชิงเทรา กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี และจังหวัดอ่างทองค่ะ กลุ่มนี้นะคะจะสามารถรับเงินเยียวยาได้ในช่วงกลางเดือนกันยายน 2564 นี้ค่ะ ก็สรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะสำหรับกลุ่ม 2 ที่ได้รับเงินเยียวยา ผู้ที่ลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 มาตรา 40 นี้ 19 จังหวัดที่สมัครพร้อมชำระเงินสมทบภายในวันที่ 24 สิงหาคม 2564 ตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม 2564 นี้เป็นต้นไปค่ะ และจะได้รับเงินในช่วงกลางเดือนกันยายน 2564 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็มาแจ้งข่าวสารได้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่ลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เรียบร้อยแล้ว และจ่ายเงินสมทบเรียบร้อยแล้ว ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชน เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมรับเงินคนละ 5,000 บาทได้เลยค่ะ ทางช่องก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรจะมาแจ้งให้รับทราบตามลำดับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ